สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจไทญ้อทุกคนนะครับ
ครับ
กินเป็นยอนี่ เฮ้ยหยุดเลยกินเป็นยอถามอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
กินเป็นยอถามถามว่ากินเป็นไหมตอบว่ากินเป็นไหม กินไม่เป็นโอเค
<laughs>
กินเป็นหรือบอกกินเป็น
นี่เป็น
กินเป็น
เป็นครับ
หันหน้ามากินเป็นไหมครับ
โอ้มืด
มืดจังไหนแจ้งสะดอก
<laughs>
<laughs> กินเป็นไหม
ครับผม
กินเป็นไหมครับ
ไม่ได้เงิน
บอกต้องบอกว่ากินเป็นครับบอกก่อน
มันไหลมันไหลแล้ว กินเป็นครับ กินเป็นครับ
เอา
ดีค่ะ
กินเป็นไหมครับ
กินเป็นครับ
ชอบไหมครับ
ชอบ
มากไหมครับ
มากครับ
แซ่บไหมครับ
ใช่ครับ
เอาอย่าพึ่งแหมมันหยังอันนี้มันหยังบอกมาก่อนว่าคือขนมหยัง เห็นหูมหยังนี่หูมหยัง
มะพร้าว
มะพร้าวบอกขนมหยัง ขนมหยัง
มะพร้า
ขนมมะพร้าวเอาซะ
ว
สวัสดีครับ
สอดไส้ครีมขอบคุณครับก่อน
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับดี
พูดด้วยว่าขอบ
เออ
คุณ
ขอบคุณดีครับ
โอเคเอารับของเป็นไหม
ครับผม
แกะบัดนี้ปันแม่กินน้ำเด้อกับปันพ่อตั้งกินน้ำเด้อ
เออ
ครับ
ครับ
มันแท้เดี๋ยวนี้
<laughs>
เอามานี่
ลาไปเถอะ
ปันเพิ่นเลย
ไปอากาศ
มาแกะออกมาเบิ่งแกกินเป็นยอ แกกินเป็นอยู่บ่แกเบิ่งดู แกเบิ่ง บอกให้ตั้งให้ตั้งเอาให้ตั้งให้พ่อดูหาให้เป็นยอ
ตั้ง
ให้ตั้งกับลาเด้อหาเด้อ
เนี่ย
เตี้ย <laughs> เตี้ยวะเตี้ย
เออ
ไปให้ลาวะนี่
เมีย เมียเอิ่นมาเอิ่นนะครับ
เมียมักเอิ้นเตี้ยเพิ่นเหรอเอิ้นน้ำบ่มันไม่เพิ่นสูงติ
ครับ แม่นครับ ก็เลยของยุงสูงเนี่ยสูงอันเอิ่นเมียเมียนี่เอิ่นอ้วนเนาะ ก็เลยอ้วนอ้วนเอาของอันแน่อยู่เทิงตู้สะดอกผมบ่ถึงผมเตี้ยนะครับ <laughs>
พูดน่ะจักเพื่อนหูจักไงเอามาเลยแม่เอาไปให้ลาเลยแม่ พี่ลาอยู่นี่ทางหน้านี่เขาได้อยู่ เพราะว่า
เอ้ยขนม
เอาแกกินเบิ่งกินเป็นยังป้า มันมุ่นบ่เหรออีคิว
เป็นบ่ลูก โอ้อร่อยอร่อย
ป้า เอาย่ำให้เบิ่งดูคิวย่ำให้เบิ่งดู
ดูสิอร่อยไหม อื
มัก
ม
ขนมอย่างก็ขนมอย่างก็ขนมอย่างก็ว่าใหม่ดู
ขนมนังลูก ขนมนัง
กะเพรา
ขนมมะพร้าวแซ่บอยู่
แซ่บ
ย่ำให้ฟังดูมันกรอบอยู่
ก็
ย่ำให้ฟัง
ยำยำ
ขึ้นแล้ว
โอ้ยเนาะเห็นไหม
เอ้ ย
หวังกะรถย่ำให้เพิ่นเบิ่งก่อนเพิ่นบ่เฮอกินเองหลายลูก
<laughs> โอ้ย มืออื่นสิไปนำอย่าบ่ต้องไปนำแล้วเนาะ
เยี่ยมแฮะ
มืออื่นอยู่นำเด่นเด้อ
บ่ได้ไป
โอเคเนาะมันสิยากเนาะครับ พรุ่งนี้อยู่นำเด่นเด้อ
ครับผม
แล้วถึงซื้อขนมมาฝากเด้อ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวมื้ออื่นผมสิให้เพื่อนไปไลฟ์สดนี่ครับในครีมดิเฟอร์นี่ครับเพื่อนมาซอย คุณแม่นะสนับสนุนแล้วก็ให้คุณแม่ไป เฮามาให้คุณแม่ใช้ก่อนนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนมารีวิวให้ เดี๋ยวมื้ออื่นเพื่อนสิมารีวิวให้เบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายอิคคิว ขอบคุณครับทุกคน เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ